What you see. Don't be fooled by the rocks that I got. I'm still Jenny from the block. Used to have a little, now I have a lot. No matter where I go, I know where I came from.
เอาล่ะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม MailB Channel มาครับมาแก้แค้นนะ
嘿嘿，今天的挑战就是明天的荣耀。
เมื่อวานโดนนะรอบนี้มาแก้แค้นนะวันนี้มาแก้แค้น แต่เล่นแบบ safe safe หน่อยกันครับ safe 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 โอ้โห30 55แล้วกัน ไป50รอบ เดี๋ยวเพิ่ม bet ไปเรื่อย
好运亨通！
แก้แค้นหน่อย เมื่อวานหมดไวแจน
嘿嘿嘿，
แรกๆดีรอซื้อผมอะ
财源滚滚来！
เดี๋ยวเพิ่งโดด
哈哈，机会来了！
อย่าเพิ่ง แบ่งเอ้ย
金蛇招财，风生水起。
ถ้าได้คูณ10นะกูเครื่องนะ อย่าเพิ่งจ่ายอย่าเพิ่งจ่าย โอ้ได้คูณ10จริงด้วย ถ้ามันได้วายเต็มแถวเงี้ยคือยังไงก็คูณ10การันตีคูณ10ละแต่อยู่ที่ว่าจะได้เต็มแถวหรือเปล่า ขอตัวนึงขอตัวโอ้โห300โอเคโอเค เนี่ยแรกๆดีอ่ะ เฮ้ยคูณ10จ่ายไหมจ่ายไหมวะ โบะเข้าไป
真是666
ซิวเร็วเร็วเร็ว เนี่ยมันทรงดีอีกแล้วอ่ะเหมือนเมื่อวานเลย ดีจาวู
厉害！哈哈哈，这运气绝了！真不错，
เอาขอสัก10,000ขอทุนคืน ถอนทุนเมื่อวานหน่อย
步步高升。Nice！哇，机会来了！
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้โห
金蛇招财，财源广进。
โดดง่ายจังวะว่าจะเพิ่มเบ็ดก่อน พอเพิ่มเบ็ดนะมึงไม่จ่ายกูนะ โอ้โหเหลือตัวเดียวน่าจะไม่เต็มยังไงก็ไม่ได้คูณ10เหมือนเมื่อวานเป๊ะ
财源滚滚来！
เฮ้ย
金蛇招财，风生水起。
โดดบ่อยจังวะ แปลกๆนะ เดี๋ยวเพิ่มเบ็ดเลยอะ คูณ 10ละ
德行如意。
แต่แค่นี้แหละ โอ้โหเต็มแถวด้วย300
真是666！
โอ้โห ไปเพิ่มเลยแล้วกัน
好，这就对了，厉害！
真不错。
นิ่งเลยเพิ่มเบ็ดปุ๊บนิ่งเลย
Great。
โอ้ตายแล้ว
好，这就对了。
มันเพิ่มมาแล้วก็ไม่อยากลดไปแล้วอ่ะ
厉害，
คิดถูกคิดผิดไหมเนี่ย
真不错。
กลับมาสู้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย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 เออ
哈哈哈哈哈！真是666。
โอ้เอาหนักจัด
Nice！哈哈，机会来了！
โดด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 เฮ้ย
哎呦，金蛇招财，财源广进。
โดดบ่อยว่ะ เฮ้ยโอ้โห มีใครเคยได้ตัวแพงยัง เอ้ยขอไปตรงกลางก่อนกุ้ง ขอไปตรงกลางก่อนขอคูณ10ขอคูณ10โอ้โหเลยหมดเลย หยุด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 โอ้โหหยุดจริงหยุดแค่นี้เลย เอ้ย
蛇影成龙，
ไม่มีตัวจ่ายอีกเอามีนี่หว่า มองไม่เห็น
好，
อยากได้วายคูณ10แล้วก็ตำลึงจ่ายอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย
哈哈哈哈哈！真是666！
มันจะได้สักเท่าไหร่วะ
好运亨通！
โอ้โห เอาเรื่องยังวะ
哇，机会来了！
โอเคยึกแล้วมันยึกแล้วมันยึกแล้ว ขยับขยับมันยึกแล้ว
蛇形如意，
เอ้ยไม่จ่ายโอเค
这就对了。
โอ้ตำลึง โอเค
哈哈哈哈哈！真是666！嘿嘿嘿，真是太棒了！厉害，
โดดหน่อยโดดหน่อยโดดหน่อย
真不错。
ไม่ได้โดดโดนนานละ เดี๋ยวขยับกันขยับกัน
财源滚滚来！
โดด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 
哎呦，金蛇招财，风生水起。
โอ้ยโดดไวจัด อุ้ยเมื่อกี้ถ้าไวทั้งแผง ไวน่าจะแพงสุดไหม หรือพอๆกับตำลึงวะ หยุด ขอเต็มแผงขอเต็มแผงขอ สวยโบะเอาไป 1,200
真是666！
ลดแต่ลดกลับมา
哈哈，
อย่าบอก โอเค ตกใจ
好，这就对了，厉害，真不错。
เฮ้ยผมขอไปดู วายกันมันจ่ายเท่าไหร่วะ อันไหนวะ อ้าวไม่ใช่ โอ้วายแพงจริงด้วย ยังไม่มีภาษาไทยเลย
Great，好，这就对了，厉害，哈哈哈，这运气绝了，真不错。
มาหน่อยลูกพ่อมาหน่อย โอ้ย
Nice，蛇形如意，
ประทัดใจ
步步高升。Great，哇，机会来了！
โดดเลยโดดเลยโดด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 ไม่โดด ยึกเหรอยึกเหรอเพิ่มเบ็ดตียึกเหรอ
蛇影成龙，
ประทัด
这就对了。好运亨通，财源滚滚来！
โดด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 โอ้โห
厉害！
เพิ่มอีกก็วะ ไปอีกเพิ่มอีกเพิ่มเข้าไปโดดเลยโดดโดดเปิดแพงแล้วโดดเลย
金蛇招财，财源广进。
ไมโครโฟน ขอคูณ10ขอคูณ10ขอคูณ10วายมาก่อน แต่มันจะเต็มแถวให้หรือเปล่าวะเนี่ยมันคูณ10แล้วอะ2ตัวเอง ไม่คูณนะ ได้อยู่
真是666！
อยู่แค่นี้แหละวนอยู่แค่นี้
真不错，
ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย
Nice，
ขอตำลึงนี่ ตุ้ม ตุ้ม
蛇形如意，
โอ้โห โอ้ อู้นี่แหละ
哈哈哈哈哈！真是666！
เอาขึ้นแล้วขยับมาแล้ว
Great，
ไปช้าๆไปช้าๆไปช้า
好，
ขยับก่อนขยับลงก่อน
哇，机会来了！
เอา จะบอกว่าขยับแล้วโดด โอ้โห
金蛇招财，风生水起。
อยากจะร้องไห้ คูณ10ไป โอ้เรียบร้อยเอาคูณอยู่
蛇影成龙。
ตัวนี้ก็แพงอยู่นะ น่าจะไม่เต็มหรอกนะเบาไปแล้ว โบ600
真是666！
ได้อยู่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 
这就对了。
มันมาจังหวะแล้วจับจังหวะไม่ถูกเฮ้ย
金蛇招财，
อะไรอ่ะ กดข้ามได้ไหมไม่ดูอ่ะไม่ดูแล้ว ไม่ดูไม่ดูมันไม่ได้เต็มหรอก เดี๋ยวพอไปเพิ่มเบ็ดนะมันก็ไม่โดดพอลดเบ็ดมันโดด
嘿嘿嘿，真是太棒了！
นะ มันเหลี่ยม นี่แล้วมาเต็มข้างนอก ไม่จ่ายด้วย
厉害，
เพิ่มแม่งเลย
真不错！哈哈哈，这运气绝了！Nice, great，好，
หอ โดดโดดโดดไหนโลก
这就对了，
โดด
厉害，
ขอโดดเดียว
真不错。
โอ้ไม่มีตัวจ่ายเอามีนี่วะเอ้าประทัดไม่จ่ายเหรอ หลายอ่ะ
Nice, great，好，这就对了。
เฮ้ยเมื่อวานเองก็เอาไป 5,000 แล้วนะ
哈哈，机会来了！
โดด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 
金蛇招财，风生水起。
โอ้ประทัดพอเบ็ดแพงจ่ายตัวถูก แต่มันก็ไม่คูณ10ให้อ่ะ เปี่ยมยิบหายเลยว่ะ
蛇形如意，
โอเค 1,500
哈哈哈哈哈，真是666！
ลดเบ็ดก่อน ใส่ต้องเบ็ด100แล้วมั้ง
步步高升，
ลองปิดอันนี้ดิ
厉害，真不错，蛇影成龙。Nice, great，
ขยับอีก
好，哇，机会来了！
โดด ฮึบโอ้โหไม่โดดว่ะ ไม่ฮึบว่ะ
财源滚滚来，
ฮึบ เบ็ด100แล้วฮึบโอ้
这就对了。
เฮ้ยจาน ไม่ได้โดดเลยโดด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 
金蛇招财，
ขอแค่คูณ10โอ้โหเหี้ยตัวแพงด้วยมันจะคูณ10ให้ไหมเนี่ย ขออภัยถ้าคำหยาบครับ อารมณ์เกมฮะอารมณ์เกม ขอคูณ10ได้ไหม ขอคูณ10ไม่ต้องเต็มแถวก็ได้แต่ขอคูณ10ขอวายตรงกลางอะเยอะๆโอ้โห ขอคูณ10ไม่ต้องเอาเต็มแถวขอคูณ10โอ้ย กูเยี่ยวเหนียวแล้วเนี่ย ขอคูณ10โอ้โห มันเหลี่ยมมาก อยากหมดแล้ววะ
真不错。Nice。
อยากหมดละ
嘿嘿嘿，真是太棒了！
หมดไปเลย
好，这就对了。
คือพอเบ็ดแพงๆดิตำลึงไม่มาเลยนะ
厉害，真不错。Nice。
อยากหมดแล้ววะ
Great。
นี่แหละ
哈哈哈哈，真是666。
บ่นปุ๊บมันก็มาให้เลยตำลึง แต่ก็ดูทรงแล้วก็เอาคืนเหมือนกัน
好，哈哈哈，这运气绝了，这就对了。
โดดหน่อยโดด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 ต้องการโดด น่าจะไม่โดดน่าจะโดนตอนเนี้ย
步步高升。
น่าจะโดนฮะ
厉害！哈哈哈哈哈！真是666！真不错。
โอ้ไม่โดดเลยวะ
得行如意。
โอ้ มันไม่โดดเลยคนดู มันเงียบไปแล้ว
好，
จบหมดตูดอีกตามเคยไปครับแยกย้าย